อยู่ตามหา เส้นทางของเราที่ไม่เหมือนใคร
เราเลยคิดค้นสิ่งที่เกือบจะเป็นขยะเหมือนกัน แต่นำมาเป็นประโยชน์ได้มากกว่า เช่น กระสอบนำมาประยุกต์ใช้ สามารถใส่ถ่านเก็บไว้ได้ แล้วก็สามารถใส่ขวดพลาสติกได้ และมีอีกอย่างที่กระสอบทำได้ก็คือ นำมาเย็บเป็นกระเป๋าใส่ของได้โดยไม่ใช้ถุงพลาสติก
นี่นะคะการลดปัญหาของขยะแล้วก็การงดใช้ถุงพลาสติกที่สามารถลดโลกร้อนได้ที่โครงการเราได้ทำไว้ ก็หันกลับมาใช้ถุงผ้าที่เป็นจากกระสอบค่ะ แล้วก็สามารถใส่ของได้เยอะด้วย
ชื่อโครงการถุงปุ๋ยปลูกความยั่งยืน
ชื่อสินค้ากระเป๋าจากถุงปุ๋ย
สโลแกน
ลดขยะพลาสติก เราดูแลธรรมชาติ
ธรรมชาติดูแลเรา